มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำนัดมาเด้อจ้ะมาเนี่ยจ้ะคำใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะมา กินนำกัน อืม ยัมมี่ แซ่บ สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้นัดก็ได้เมนูนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะนึ่งปลานิลค่ะใส่เอ่อใบผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ แห้งเบิดล่ะเพราะว่านัดนึ่งคล้ายๆแบบว่าเอาไปอบนะคะอบแบบนึ่งห่อกับเอ่อฟอยล์เนาะจ้ะเนาะผักก็สิมีผักกะหล่ำค่ะกะหล่ำปลูกเองผักอังช้อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็บักพริกพริกสเปนนะคะพริกสเปนลวกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผักลวกเนาะจ้ะแล้วก็มีมินิแครอทนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะมาแล้วก็นี่เส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะข้าวปุ้นนัดจะเป็นคำเป็นคำไปละจ้ะนี่ <laughs> มาเด้อจ้ะมากินนำกันมา มาเริ่มเลยจ้ะหิวแล้วจ้ะก่อนไปกินก็อย่าลืมเนาะจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้นัดเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะ ก่อนเบิ่งปลาอู้ฮ้อนๆจ้ะเพิ่งสุกนะจ้ะ ฮ้อนๆเลยอู้หนัง อืมหอมหอมหอม มาใส่เอ่อ ใบเอ่อ ผักอีตู่มันเลยหอมอ่ะจ้ะ นัดว่ามีหวดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะนัดก็ใส่วิธีแบบว่าหนึ่งหนึ่งแบบอบเอานะจ้ะใส่วิธีแบบนั้นจ้ะ อุ้ยหอมคักจ้ะ ลอกหนังก่อน โอ้ ฮ้อนฮ้อน หนังก็แซ่บเด้อจ้ะนี่ มาเด้อจ้ะเมี่ยง กินเมี่ยง คิดว่าจ้ะเลิกงานมาอากาศดีๆแบบนี้จัดเมี่ยงเนาะจ้ะเนาะจั่งสิแซ่บเนาะจ้ะ แดดเปรี้ยงๆอยู่จ้ะ ยี่สิบองศาคือกันจ้ะมื้อนี้ อากาศดีคัก มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำนัดมาเด้อจ้ะมาเนี่ยจ้ะคำใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะมา กินนำกัน อืม อือหือ ยัมมี่ แซ่บอือหือ หนังปลากะแซ่บเด้อจ้ะเนี่ย อืมกินหัวหนังปลา มาเด้อจ้ะ ไผพันกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ กินขนาดเด้อจ้ะ เมี่ยง ปลานิลแซ่บๆฮ้อนๆน้ำจิ้มข้นๆซะล่ะ น้ำจิ้มเมี่ยง มาเด้อจ้ะ เดี๋ยว ราดน้ำจิ้มเยอะๆฉ่ำๆไปเลยนะจ๊ะเนาะ มา โอ้ย มันมีผักซี่จ้ะผักซี่กินเบิดล่ะ อืม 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 อือหือ ฮัลโหล ยอด มาเด้อจ้ะ เนื้อปลาหลายๆใช่หรอ อืม หอนๆห่วยๆอยู่ ใส่ไผ่ตูมันละหอม ไผ่ตูแห้งเบิดจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนกลางมีบ่ มาเด้อจ้ะมาเด้อ กินกันนัดเด้อจ้ะบ้านได้กินข้าว จัดไปเนาะจ้ะเมี่ยงกินบ่ได้แซ่บอันนั้นจ้ะคำใหญ่ๆผักมาเป็นสวนเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม พริกลวก อืม อืม น้อง ฟินขนาดแซ่บ แซ่บคักจ้ะเนื้อปลากะหวานหวาน นี่บ่แม่นปลาสดเด้อจ้ะนี่ปลาแช่แข็ง ซื้อมาตั้งแต่พู้นแล้วจ้ะโดนแล้วเหลืออยู่โตหนึ่งโคโล ก็เลย บ่รู้สิเฮ็ดเมนูหยังจ้ะ ก็เลยว่าเออ มื้อนี้อากาศดีกินเมี่ยงซะบ่ก็เลยจัดเมี่ยงซะ มาจ้ะมา โอ้ย แซ่บๆจ้ะมามามา อย่าว่าบ่เอิ้นเด้อจ้ะมา อืม <laughs> นักก็สิบอกอันนี้ไปนำเนาะจ้ะเนาะ มีพี่เพิ่นทักมาเนาะจ้ะว่า ช่องนัดคลิปซื้อคลิปยาวเนาะจ้ะหายาก นัดก็เลยขอบคุณพี่เพิ่นไปเนาะจ้ะ พี่เพิ่นก็แนะนำนัดดีจ้ะ นัดก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะที่แนะนำนัดเนาะจ้ะเนาะ ทักนัดเนาะจ้ะนัดก็ว่ามันยาวอีหลีล่ะจ้ะนัดยอมรับอยู่ซื้อคลิปนัดน่ะจ้ะ Natta สาวบุรีรัมย์อินเตอร์แชนแนลเนาะค่ะเนาะยาวอยู่นัดว่าสิเปลี่ยนอยู่จ้ะนัดกำลังคิดอยู่ว่าสิเอ่อตั้งชื่อแบบใดดีแบบเอาสั้นๆนะจ้ะ แบบคนจำง่ายนะจ้ะ นัดกำลังคิดอยู่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวนัดสิเปลี่ยนเนาะจ้ะ นัดก็ว่าคือกันล่ะจ้ะคลิปนัดเอ่อช่องชื่อช่องนัดมันยาวอีหลีจ้ะ อืม อืม สุดยอด บักพริกแซ่บๆพริกลวก มาอันน่ะ มันบ่เผ็ดจ้ะ อืมทั้งหนังนะก็กินทั้งหนังพร้อม กินปลา <coughs> มาเด้อจ้ะ แซ่บๆน้ำจิ้มข้นๆซะล่ะ โอ้ ออกเปรี้ยวๆเน้นเปรี้ยวมากกว่าหวานนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะ อีขวาบ่ค่อยถนัดจ้ะ <laughs> อืม อืม อืมครับ มาอีกคำหนึ่งนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจะไปกินเป็นตัวเป็นตะเดี๋ยวคลิปสิยาวนะจ๊ะเนาะ มาอีกคำหนึ่ง อย่างคลิปยาวจ้ะ ใส่เนื้อปลา โอ้ยกินหอนๆแซ่บจ้ะ ปลาเห็ดใหม่ๆ หนึ่งใหม่ๆ หนึ่งใส่เตาอบมันก็หอมได้จ้ะปลา หนึ่งใส่ใบอีตู มาจ้ะ มาบาทนี่ ใหญ่ๆคำใหญ่ๆโอ้ยบาทนี่ คำใหญ่ คำสุดท้ายนะจ๊ะเนาะ จ้า Natta ก็ขอไปกินต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่า Natta ย้านคลิปยาวเนาะค่ะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ